สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันน้องสเก็ตสเกล อ่า Harborland ที่ก็คือในที่นี้มีเครื่องเล่นเยอะแยะมากมายเลยเนาะทำไมเราถึงได้มาที่นี่ ก็คือว่าพ่อกับแม่เขาครับผมติดธุระเนาะอันนี้น้องมาร์คก็เลยรับบทมาเป็นพี่เลี้ยงแทนโอเคไหม โอเคแล้วใน Harborland เนี่ยมีเครื่องเล่นอะไรบ้างเนี่ยไปดูกันเลยครับโอเค ตอนนี้นะครับน้องสเก็ตสเกลกำลังลากห่วงยาง กำลังจะขึ้นไปเล่นสไลเดอร์นะครับ มาดูกันว่าเขาจะเล่นกันยังไงไงขึ้นไปแล้วครับ ว้าวดูทางลงดิ นะมีพี่ staff คอยบริการให้ เดี๋ยวหนึ่งสองสามไป ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว เอาตาน้องสเกล ยืดขาออกอ่าจับดีๆสเกล โอเคพร้อมยังหนึ่งสองสามไป ไปแล้ว เอาครับตอนนี้น้องสเก็ตกำลังปีนขึ้นภูเขานะครับผมดูสูงมากเลยทุกคน โอ้โหโคตรสูง คอยขึ้นไปทีละคนนะครับผมโดยมีพี่ staff รอให้เอาแล้วเอาแล้วสเก็ตมาตรงนี้แล้ว เฮ้สเก็ตลงมา โอ้ยกลัวกลัว ลงมาเร็ว สไลเดอร์มาหนึ่งสอง หน้าตา แล้วหนูขึ้นไปทำไมอะลูกขึ้นไปไม่กล้าลงมา ลงมา มา นี่นี่พี่สเกลกำลังปีนขึ้นไปครับผม เอาละพี่สเกลรอคิวละ น้องสเก็ตไม่กล้าลงนะ ต้องให้พี่เขาช่วย <laughs> ดูเรากลัวไปแล้วว้าย ไปแล้ว อ่ะต่อไปตามพี่สเกล โอเคจะลงแล้วนะสเกล ไปนะหนึ่ง สอง สาม เป็นไง เป็นไงอ้าเสียว ไหนพี่สเกลกำลังจะเล่นสไลเดอร์บ้านี่มันทางลงนี่ไม่ใช่สไลเดอร์โอ๊ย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  อ๋อลงได้เหมือนกันเหรอ อ่ะน้องสเก็ต ตาหนูแล้ว ไม่เอา
ก็หนูไป ไปลงตรงนู้น
อ๋อนี่นี่มีมีปืนยิงบอลด้วยสเก็ตดูดูทางนี้ทางนี้เห็นไหม เห็นไหมอ่ามีปืนยิงบอลด้วย ยิงได้ไหมโอ้ย
อะไรวะ
<laughs> นี่ดูดูพี่สเก็ตใส่กระสุนเข้าไปก่อน แล้วก็ยิง จำยิง ยิงตรงไหนเอาเล็งก่อน โอ้ย ไหนๆลองนำมากันนะใส่ดูไว้ตรงนี้นะครับ โอเคยิง โอ้ย เอ้ยนี่นะครับลูกกระสุน ใส่เข้าไป อ่ะสเกลพี่สเกลยิง โป้ง ไกลมากเลยใช่ไหม อ่ะอีกลูกหนึ่ง ใส่ลึกๆโอเค ยิง โอ้ยเกือบเข้าเกือบเข้าเกือบโดน นี่เขาให้สไลเดอร์อย่างนี้สเก็ต เดี๋ยวมาจะสไลเดอร์ให้ดู โอ้ยโอ้ย เจ็บเจ็บตูดเหมือนกันนะ เราใส่กระสุนกันอยู่นะ เพื่อให้ตรงนี้เต็ม แล้วมันจะหล่นลงมาใส่หัวเรานะครับ รอดูรอดู ตอนนี้น้องสเก็ตกำลังสนุกกับการยิงปืนอยู่นะ ไม่สนใจอะไรเลย เฮ้ยไฟดับแล้วไฟดับแล้ว โอ้ย เฮ้ย
สไลเดอร์กับหนู
ไปเลยไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไป ว้าย เดี๋ยวตูนหมดเลย โอเค หนึ่งสองสามโอ้ย เจ็บตูด ไป
ไปฝั่งที่สองไหม
ไป
ไปฝั่งนู้นไหม
<laughs> ยายติดอยู่ข้างบนนะครับตอนนี้ นี่ลงมาทางนี้นี่ โอเคไป ไปตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โซนจักรยานแล้วนะ คือน้องสเก็ตปั่นจักรยานนะครับผม ไปโอ้ยสีน้ำเงินกับสีชมพูคนละสีไปเลยปั่นแข่งกันเลย <laughs> ไปแล้วครับ ขณะนี้พี่สเกล ได้นำน้องสเก็ตไปแล้ว น้องสเก็ตไปเลย น้ำมันหมดแล้วลูก <laughs> ลงจักรยานทำไม ทำไมไม่ขี่ล่ะ ทำไมอ่ะ ฮะ ไม่เอาไม่เอาแล้ว ไม่ขี่แล้วทิ้งจักรยาน อ๋ออยากได้คันใหม่ อืมคันนี้นั่งได้หลายคน
นายถอยจักรยาน
โอเค นะครับผม ไปเลย เอาทางนี้ทางนี้ปั่นปั่นไป โอ้ยชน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  ไปแล้ว แล้วโอ้ยเลี้ยวเลี้ยวนี่เลี้ยวนี่ เลี้ยวทางนี้ อืมเกือบมาชนนามาร์ค ไป สลับกันแล้ว <laughs> ปั่นไม่เป็นแต่อยากปั่นอ่ะให้พี่สเกลปั่นให้ พี่สเกลไป ไปแล้ว เย้ ไปแล้ว โอเคครับ โอเค โอเค ตอนนี้ครับพี่สเก็ตกับน้องสเกลเนี่ยกำลังจะข้ามไปฝั่งนู้นนะ โดยที่จะไต่ไต่ไต่ไปเรื่อยๆจนถึงฝั่งนู้น แล้วตรงนู้นก็จะมีเครื่องเล่นเยอะมากเลย โอเค เดี๋ยวเราตามเข้าไปกันนะครับ ไปแล้วยายไปแล้ว <laughs> ตอนนี้พี่สเกลก็กำลังเล่นเปียโนอยู่นะ อืม เออไม่ใช่ อ่าเพลง Happy Birthday ใช่ไหม
ใช่
อ่า ขออีกรอบนึง ขออีกรอบนึง <laughs> ไม่เอา สเกลสเก็ตน้ำมักอยากกินทอดปลาทำทอดปลาให้กินหน่อย โอเค ทอดปลาให้น้ำมักกินหน่อย
จะลุงทอดไข่ให้
โอเค ปลาปลาต้องใส่ไข่ด้วยเหรอ
ต้องใส่
ดูน้องสเก็ตทำทอดปลาให้น้ำมักกินหน่อย ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ทอดปลา
อ๋อ แล่เนื้อปลา เอาเนื้อปลาไปทอดใช่ไหม โอเค ใส่เตาแก๊สแล้ว เปิดเตาแก๊สยังไง เออ ทอดเสร็จยัง ทอดเสร็จยัง เชฟ มีจานใส่ไหม เอาจานมาใส่ปลาก่อนเร็ว ทอดเสร็จแล้วอ่ะ เร็วเร็วเร็วหิวแล้วหิวแล้ว โอเค เอาสเกลเอาใส่จาน <laughs> ทำอะไรเนี่ย ล้างปลา ทอดแล้วก็ล้าง ไม่ใช่เหรอ ทอดปลาแล้วเอามาล้าง <laughs> โอเค เอาอาจารย์อยู่ไหน ไปหาจานมา อาจารย์มาใส่ปลา อ๋อ ไม่มีจาน
เอาใส่จาน
อ๋อ เอาซอสใส่ด้วย อ๋อ อ่า เสร็จแล้วเนี่ยเสิร์ฟโต๊ะสิ เสิร์ฟบนโต๊ะ อ่า เสร็จแล้ว อันนี้เมนูชื่อว่าอะไรครับ
ปลาแซลมอนผลไม้
อ๋อ ปลาแซลมอนผลไม้ ดูหน้าตาของ พี่สเกลทำ สวยมาก มีจานผลไม้ให้ด้วย
โอ้เสิร์ฟน้ำด้วยเหรอคะขอบคุณค่ะ
<laughs> มีน้ำเสิร์ฟด้วย <laughs> ให้ดูของน้องสเก็ต ปลาใส่กะละมังล้างปลามาให้ แถม แถมมีดมาให้ด้วย <laughs> โอ้โห สุดยอดมาก อืม มีน้ำมาเสิร์ฟด้วย ขอบคุณครับ
น้ำ
อ๋อ วันนี้เรามาถึง Harborland กันแล้ว เรามาเล่นเกมกันดีกว่า โอเคไหม เออ เล่นเกมอะไรกันดี เออ เราจะมาเล่นเกมซ่อนแอบกันนะผม โดยจะให้ อ่าน้าม้ากับน้องสเกลเป็นคนไปซ่อน เราให้ยายกับน้องสเก็ตเป็นคนไปหานะครับผม ใครถูกหาก่อนโดนทำโทษ โอเคไหม
ทำโทษอะไร
ไม่บอก เออ โอเคไหม โอเค ไปเลย
หนึ่ง สอง เร็ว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 อยู่ไหน พี่เกลอยู่ไหน
เอาห้า
น่าน่าน่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว ไหนไหน ไหน ไหนพี่เกลอ่ะ ไหนพี่เกล ไหนพี่เกล ทางนี้ทางนี้เกตเกต ทางนี้นะ ทางนี้ เข้าไปเข้าไปเข้าไป เออ เห็นแล้วเอาไปหาน้ำมัก หาน้ำมักก่อน
โดนจับได้แล้ว ใครโดนหาได้ก่อน โอ้ เนื่องจากพี่สเกลนะครับผมโดนหาเจอก่อนอ่าก็เลยต้องโดนทำโทษ โดยการนั่งแผ่นนี้นะครับผมแล้วก็หมุนนะโอเคมาทำโทษนะหมุนแล้วนะ ไป หนึ่ง
เออไป สอง สาม สี่
ห้า โอเค เรียบร้อยโดนทำโทษ คราวนี้นะครับผมเราเราก็จะให้ พี่สเกลนะครับเป็นคนหาอ่าโดยนมาร์กกับน้องสเก็ตนี่จะไปซ่อนเห็นไหมไปซ่อนแล้วโอเคพี่สเกลหานะโอเคอ้าว
ตรงนี้แหละ ป้องยายกันเดี๋ยวไปหาน้ำมากันนะคะ ตอนนี้ค่ะ น้ำมังมาเจอแล้ว ป้อง
เจอใครนะเจอยายกับสเก็ตก่อน
ยายกับเก็ต
นี่นะสเก็ตจะต้องโดนทำโทษ
ยายดีกว่าเธอเก็ตเล่นอันนี้ไปแล้ว
โอเค เนื่องจากสเก็ตถูกหาเจอก่อนก็เลยต้องโดนทำโทษหนึ่ง
ไปก่อนเลยใช่ไหมอ่ะ
ฮะ
มาลงไปพร้อมกันนะ
ดูสไลเดอร์
พร้อมกัน
โอ้ยพร้อมกันโอเคเรา
แล้วข้างนี้
อ๋อใช่ใช่ อ่ะเราจับมือแล้วก็สไลเดอร์ไปด้วยกันนะ
เอ๊ะ
โอเคนะหนึ่งสองสาม เออ โอ้น่ากลัวเหมือนกันนะเป็นไงเป็นไง เสียวใช่ไหม น้องสเก็ตไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ยนู่นอยู่ตรงนู้นอยู่กับยายตรงนู้น ไม่กล้าลงมานะครับกลัว อ้ายโอ้ย โอ้ยอย่าขังนะมาร์คสเกล ไม่ โดนขังแล้วนะครับ โอ้ยนะมาร์คถูกขัง อืม ตายแล้วจะออกยังไงเนี่ย
เก็ตเก็ตตรงนี้เอาใส่ตรงนี้แล้ว
โอ้ยอย่าขังนะมาร์ค
ใส่นี้
โอ้โหโดนขังขังหมดเลย น้องจะออกไงคราวนี้สเกล อ้าว โอ้ย อย่าขัง ปล่อยฉันปล่อยฉัน ปล่อยฉัน นามาร์กจะออกยังไง เฮ้ย
นี่ให้น้องนอนนี่เลย
ว้ายนามาร์กนอนนี่เลยเหรอ
จะไม่เปิดให้
ว้าย โอ้เรียบร้อยแล้วมองไม่เห็นอะไรเลยครับคราวนี้ ไปไหนล่ะ เดี๋ยวโอ้โหโอ๊ยปิดแล้วปิดแล้ว อืมไม่ให้คุยกันเลยคราวนี้ ตายแล้วน้ำมันจะกินข้าวยังไงน้ำมันจะอยู่ยังไง แคบมากเลยทุกคน
ฝั่งให้ฝั่งหนึ่งนะ
มีหน้าต่างให้ด้วย โอ้โหใจดีมาก นี่เหรอตรงนี้เหรอหน้าต่าง
ฝั่งนู้น
ว้ายโดนปิดแล้ว อืม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการมาเล่น Harborland นะครับผมเป็นไงสนุกไหม
สนุ
อยากมาอีกไหม
ก เดี๋ยว
เออสนุกมากเลยครับแล้วก็ค่าเข้าเนี่ยไม่แพงด้วยแล้วถ้าใครอยากมาอีกเนี่ยก็มากันได้ที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับผมแล้วก็มาโซน Harborland นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกด
ยาย
กดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์กดไลค์
อ่ากด subscribe ให้กับช่องน้องสเก็ตสเกลด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องสเก็ตสเกลนะครับผมแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย